อาจารย์คะวันนี้ขนทัพใหญ่มาปราศัยที่ศรีเมืองใหม่เป็นเวทีแรกเลย
ครับครับ
มั่นใจว่าจะทวงคืนได้ไหมคะ
มั่นใจครับมั่นใจครับ หลายอย่างนะครับ แล้วก็ทีมงานลงพื้นที่มาตลอด แล้วก็สื่อสารกับพี่น้องประชาชนเรื่องนโยบายครับ แล้วก็วันนี้ก็มาเน้นย้ำนโยบายที่พี่น้องประชาชนอยากฟังนะครับ ก็มีหลายเรื่องนะครับ เรื่องทั้งคนไทยไร้จนนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการประกันกำไรการช่วยเหลือต่างๆนะครับครับ
เหลืออีกสี่วันแล้วเนี่ยค่ะยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยตอนช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเราจะจะเน้นหนักยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ตอนนี้เน้นสื่อสารนะครับ แล้วก็เน้นโดยองค์รวมว่าการที่พี่น้องประชาชนวันนี้จะเข้าสู่การเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์นะครับ ต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเป็น ในส่วนของการสรุปภาพรวมนโยบายต่างๆนะครับ รวมถึงการสื่อสารในเวทีย่อยๆนะครับ ตรงนี้มีความจำเป็นต้องทำขนานกันไปนะครับ แล้วก็ผู้สมัครตอนนี้ก็ลงพื้นที่ แล้วก็พบปะกับพี่น้องประชาชนต่อเนื่องครับ
อย่างอีสานเราก็มาหลายรอบแล้วค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม
ครับ
ที่นั่งค่ะ เราประเมินของเราว่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสามสิบสามใช่ไหมครับ ก็คิดว่าต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็ มากกว่าครั้งที่แล้วครับ
อาจารย์คะบนเวทีเห็นอาจารย์พูดชัดเจนว่านักการเมืองหรือทำการเมืองต้องกตัญญูรู้คุณตรงตรงนี้เป็นการพูดบนเวทีต้องการสื่อสารไปยังคนที่ย้ายพรรคหรือเปล่าคะ
ผมผมพูดทุกที่อยู่แล้วครับในเรื่องนี้ ว่าการที่เราเป็นพรรคการเมืองนะครับ สิ่งสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับ เราก็ต้องดำเนินนโยบายเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
แล้ววันนี้ยกทัพใหญ่มาทั้งกรรมการบริหารพรรคผู้ใหญ่ในพรรคหมดเลย ตรงนี้คือต้องตั้งเป้ายังไงต้องชนะใช่ไหมคะสำหรับพื้นที่ตีเล็ก
เป็นพื้นที่ความจริงกรรมการบริหารเราไปทุกที่อยู่แล้วนะครับ ก็ วันนี้พอดีว่า ประจวบเหมาะนะครับ หลายท่านก็มาจากหลากหลายเวที แล้วก็มาเจอกันที่นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการแยกย้ายไปตามที่ต่างๆเหมือนกันครับ
นอกจากเขตพื้นที่นี้แล้วอะค่ะ
ยังไงต้องยึดให้ได้ใช่ไหมคะพื้นที่นี้
ก็ทุกพื้นที่ครับ
นอกจากเขตพื้นที่เนี่ยอ่าภาคอีสานเองถือเป็นฐานทัพที่สำคัญของพรรคเพื่อไทย
ครับ
เชื่อมั่นใช่ไหมคะว่าจะรักษาฐานที่มั่นนี้ไว้ได้ทั้งหมด
เชื่อมั่นครับ ความจริงใจแล้วก็สิ่งที่เรา ร่วมกันกับพี่น้องอีสานนะครับ มีความผูกพันกัน แล้วก็มีการดูแลกันมาตลอดครับ แล้วก็ครั้งนี้มั่นใจว่าตัวนโยบายเองแล้วก็ ผู้สมัครนะครับ สามารถที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้จริงครับ
อาจารย์คะถามถึง
เห็นอาจารย์เริ่มพูดเรื่องของการปกป้องพื้นที่ชายแดนแล้ว ตรงนี้เราจะพอลงมาพื้นที่อีสานใต้ก็คือจะเน้นย้ำเรื่องนี้โดยเฉพาะด้วยใช่ไหมคะ
ครับแน่นอนครับแน่นอนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องสื่อสารนะครับ แล้วก็ ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ ต้องต้องลงมาตรงนี้ แล้วก็สื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า เราจะช่วยทำเรื่องเกี่ยวกับทั้งอธิปไตยและสันติสุขนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการดูแลปากท้องและการเยียวยาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ทุกจังหวัดนะครับที่อยู่ชายแดนนะครับ ไม่ใช่แค่จังหวัดอุบลอย่างเดียวนะครับ ก็ทุกจังหวัดเราก็จะมีการสื่อสารอย่างนี้หมดครับ
ก็มีการวิเคราะห์กันว่าเรื่องของปัญหาชายแดนอาจจะเป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยที่อาจจะถูกโจมตีหรือเปล่า
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ผมคิดว่าไม่เกี่ยวครับ สิ่งสิ่งที่เป็น ประเด็นของชายแดนเนี่ยทุกคนอยู่ฝั่งเดียวกันครับ แล้วก็สิ่งนี้เองก็ไม่เกิดความแตกแยกนะครับ วันนี้เราเดินทางมาแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ แล้วก็มองไปข้างหน้าเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุดครับ
มีการพูดถึง
จะจะแก้เกมยังไงกับเรื่องชาตินิยมที่ฝั่งน้ำเงินเขาพยายามปลุกในช่วงโค้งสุดท้ายครับ ซึ่งมันกระทบกับภาพรวมของพรรคเพื่อไทยด้วยครับ
ครับตรงนี้ตรงนี้ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเราสื่อสารตลอดว่าเรื่องเรื่องของชาติคือเรื่องที่ทุกๆคนนะครับ อยู่ฝั่งเดียวกันครับครับ
มีการพูดถึงคลิปที่ว่าพรรคเพื่อไทยอะค่ะจะไม่ได้เป็นอ่าแกนนำจัดตั้งรัฐบาลค่ะ ตรงนี้มันผลส่งผลบวกลบกับพรรคเพื่อไทยยังไงบ้าง
ก็ตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ขอวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้โดยตรงนะครับ แต่ว่าพี่น้องประชาชนพอฟังแล้วก็ทุกคนก็สามารถที่จะที่จะตัดสินใจได้ครับในเรื่องนี้ครับในเรื่องเนื้อหา
และอาจารย์คิดยังไงกับเรื่องของการล็อกตัวนายกล็อกตัวการจัดตั้งรัฐบาลดีลกันล่วงหน้าแล้วทั้งที่ยังไม่ได้มีการหย่อนบัตรเลย
ผมว่าเรื่องนี้สำคัญคือการเคารพ พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งเราเราตอกย้ำและเราเน้นย้ำเรื่องนี้มาตลอดว่าการเลือกตั้งเป็นการที่พวกเราสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย และพี่น้องประชาชนก็จะดูว่าใครสามารถส่งมอบนโยบายได้ตรงกับพี่น้องประชาชน แล้วก็เขาก็จะเลือกเข้ามานะครับ เราควรที่จะเน้นย้ำในเรื่องเกี่ยวกับจุดยืนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกมิติครับ
คลิปที่ออกมาล่าสุดอะค่ะมันก็สอดคล้องกันเนื่องจากว่าผู้สมัครของเพื่อไทยที่กาญจนบุรีก็ออกมาโพสต์เลยค่ะว่ามีการถูกข่มขู่ถ้าพรรคอีกฝั่งที่ไม่ได้ชนะก็จะถูกยึดพื้นที่ป่าพื้นที่ประมาณเนี้ยค่ะ
ผมว่าการเมืองแบบ แบบเก่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็เริ่มที่จะ รู้สึกนะฮะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาตลอดนะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดกับการเมืองครั้งนี้ครั้งนี้ประเทศไทยต้อง ต้องไปข้างหน้าจริงๆแล้วเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาแตกแยกอีกแล้ว ผมคิดว่าเรื่องนี้ควรที่จะ ประชาชนน่าจะเป็นคนตัดสินนะครับว่าการเมืองแบบนี้หรือการเมืองแบบไปข้างหน้าประชาชนจะให้โอกาสใครครับ
สิ่งที่ออกมาในช่วงนี้ช่วงโค้งสุดท้ายมันส่งผลกระทบหรือว่าส่งผลต่อการตัดสินใจของประชาชนได้ไหมคะ
คือเราเรายืนยันในการที่จะสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่าง และจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดไม่ใช่เพิ่งทำช่วงนี้ การลงพื้นที่มาโดยตลอดนะครับการที่ผู้สมัครแต่ละท่านทำงานอย่าง เข้มแข็งนะครับส่งมอบนโยบายแล้วก็ไม่ได้ส่งมอบแค่ช่วงนี้นะครับก็ลงพื้นที่มาโดยตลอดน่าจะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนไว้ใจแล้วก็ให้โอกาสเราอีกครั้งครับ
อาจารย์คะขอขออนุญาตถามในฐานะที่อาจารย์เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยค่ะ เลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันเกิดข้อบกพร่องต่างๆ มากมายเลยของกกต อ่า ซึ่งคนหลาย ๆ คนเนี่ยเขาก็ห่วงว่าคะแนนที่เขาลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้สูญเสียคะแนน อาจารย์อาจารย์คิดว่ากกตควรจะต้องทำดีกว่านี้ หรือว่าจะต้องมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมคะก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งวันที่แปด
หัวหน้าไหมครับ
ได้ครับ ประเด็นนี้เนี่ยเป็นข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับทางกกตเนี่ยควรจะต้องทบทวนการทำงานของตัวเองนะครับเพราะว่าอย่างแรกคือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเรื่องของการปิดป้ายใบเบอร์ผู้สมัครเนี่ยมันเกิดกับหลายพรรคการเมืองรวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วยเราก็ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายนะครับเพื่อให้มีการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับสองคือเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยค่อนข้างรุนแรงพรรคเพื่อไทยยืนยันนะครับเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเราไม่ดำเนินการนะครับเราเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยเดินหน้าการเมืองที่เป็นการเมืองบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับแต่วันนี้กกตเนี่ยต้อง ต้อง take action ต้องปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบในเรื่องของการตรวจจับการประพฤติผิดมิชอบให้เข้มงวดกว่าที่เป็นอยู่นะครับวันนี้สังคมก็รอฟังหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องของการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการแจ้งว่ามีการแลกเงิน แบงค์ย่อยอะไรเนี่ยนะครับสองสามร้อยล้านเนี่ยนะครับวันนี้ถึงไหนแล้วนะครับก็เรียกร้องไปยังกกตให้มีความชัดเจนเรื่องนี้ครับ
มองว่าเป็นการบกพร่องโดยสุจริตหรือว่ามันมีนัยยะอะไรไหมคะ
คือ ตรงจุดนี้เนี่ยเราเราเราคงไม่ไปกล่าวโทษว่านะครับว่าสุจริตหรือไม่สุจริตนะครับเพียงแต่ว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบของทางกกตที่ต้องดำเนินการให้ครบถ้วนเท่านั้นเอง
แต่พรรคเพื่อไทยอาจจะได้รับผลกระทบไม่มาก แต่ว่าอย่างบางพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบมากเลย พรรคการเมืองควรจะ
ไม่ ผมไม่เห็นด้วยกับกับข้อสังเกตเมื่อครู่ นะครับทุกพรรคการเมืองได้รับผลกระทบหมดนะครับในเรื่องนี้ไม่ว่าจะใช่จะเป็นพรรคที่บัตรเบอร์หายหรือไม่ก็ตามเพราะนี่คือความบริสุทธิ์ยุติธรรมของการเลือกตั้งสองคือพรรคเพื่อไทยเองก็มีพื้นที่นะครับที่ บัตรและใบของใบแผ่นใบแผ่นที่ ปิดเบอร์ของผู้สมัครของพรรคหายเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น สังคมไทยต่างหากที่เป็นผู้เสียหายครับ
มีบางพรรคการเมืองเขาจี้แรงให้ถึงกับขั้นต้องลาออกเลยค่ะเพราะว่าทางกกตชุดนี้ไม่ใช่ว่าผู้ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ในจัดการเลือกตั้งอะค่ะ
เอ่อตรงนั้นเนี่ยก็ต้องทบทวนท่านก็ต้องทบทวนตัวเองและทบทวนการทำงานนะครับแต่การลาออกในขณะนี้คงไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมาะสมคงต้องเดินหน้าให้การเลือกตั้งเสร็จสิ้นก่อนครับ
ลักษณะลักษณะความบกพร่องแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดไหมคะ อาจารย์ ฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยมองว่ายังไงคะ
เชิญเชิญ
วันนี้วันนี้มาครบ
ก็ โดยหลักก็คือว่าถ้าถ้าผมเป็นกกต ผมก็คิดว่าผมควรจะต้องตั้งกรรมการสอบ ข้อเท็จจริง นะว่าไอเหตุผลความบกพร่องทั้งหลายมันเกิดจากอะไร เป็นความบกพร่องโดยประมาทเลินเล่อธรรมดาหรือว่ามีเจตนาต่างๆ ทีนี้ข้อสังเกตของผมก็คือว่าเรื่องนี้มันจะมีผล เป็นรูปธรรม ก็ต่อเมื่ออีกขั้นหนึ่ง ขั้นที่ว่านั้นเงยล่วงหน้าเนี่ย ประชาชนไปลงคะแนนแล้วเขาจะส่งคะแนนไปตามจังหวัดต่างๆโดยโดยผนึกซองไป ไอ้ตอนนั้นเนี่ยมันจะรู้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันมันไปหรือเปล่ามันไปตามนั้นหรือเปล่า แต่ว่าถ้าถ้าเป็นผมนะก็แนะนำกกต.ว่าตั้งกรรมการสอบสวนข้อจริงหาข้อจริงให้เป็นที่ยุติ เพื่อทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเขาเข้าใจว่าท้ายสุดมันบกพร่องยังไง แต่แน่นอนสุดขนาดนี้เขารับแล้วว่าบกพร่อง ผมฟังดูจากข่าวเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่บกพร่องธรรมดา ก็ไปเอาปีหกหกมาพิมพ์มานู่นมานี่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ มันไม่น่าจะเกิดสำหรับมืออาชีพ
ถ้ามีคนนำไปร้องอะค่ะ
ถ้าพูดว่าสอจงใจนี่ได้ไหมคะอาจารย์
แล้วมันจะมีผลต่อการเลือกตั้งยังไงไหมคะ
นะฮะ
ถ้ามีคนนำไปร้องมันจะมีผลต่อการเลือกตั้งอะไรยังไงไหม
อันนี้ก็ก็สุดแต่แต่ดุลพินิจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะเมื่อก่อนนี้นานมาแล้วจำได้ไหมก็อันนั้นมันก็อาจจะมีบริบทข้อเท็จจริงไม่เหมือนกัน เมื่อก่อนนี้ก็เอาเอาหลายๆเรื่องมารวมกันแล้วก็ไปร้อง อะไรนะ หันหัน หันก้น <laughs> หันกูหาอะไรแบบนี้ ท้ายสุดก็ก็ทำให้วินิจฉัยออกมา ว่าไม่สุจริตและท้ายสุดเป็นโมฆะ ไอ้ครั้งนั้นเนี่ยมันหลายเรื่อง และเป็นบริบททางการเมือง ที่ดูเหมือนว่าต้องการจะล้มการเลือกตั้งด้วยครั้งนี้บริบทต่างกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ